พูดถึงในเรื่องของการเดินทางสัญจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะต้องนึกถึงเรื่องของการใช้รถขนส่งบริการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แน่นอนว่าทุกๆปีนะคะของเทศกาลสงกรานต์ก็จะหนาแน่นไปด้วยพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศของการลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของท่านอธิบดีกรมขนส่งค่ะ ท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตรวจเยี่ยมจุดความพร้อมนะคะเพื่อเช็คความพร้อมรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นแห่งที่สามเน้นย้ำนะคะไม่ให้ขับรถเกินแปดชั่วโมงแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นแห่งที่สามนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพร้อมคณะตรวจเยี่ยมจุดตรวจความพร้อมรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถตามแผนการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งได้จัดจุดตรวจรถนะคะแล้วก็พนักงานขับรถตรวจสารเสพติดนะคะของพนักงานขับรถด้วยค่ะเพื่อที่จะได้เช็คความพร้อมก่อนออกเดินทางเพื่อป้องกันและขออภัยค่ะและลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะให้กับประชาชนพร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะพูดคุยกับประชาชนที่มาใช้บริการที่สถานีขนส่งค่ะ
ครับ อธิบดีกรมขนส่งทางบกกล่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีประชาชนเดินทางสัญจรโดยใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากรวมทั้งหันมาใช้บริการรถสาธารณะมากขึ้นเฉลี่ยวันละประมาณ หกหมื่น คัน ไม่สามารถโดยไม่รวมโดยไม่รวมการบริการเช่าเหมาลำเช่าเหมาแบบส่วนตัวนะครับซึ่งก็ได้มีการอำนวยความสะดวกประชาชนจำนวนมากมีการจัดเตรียมรถให้เพียงพอตรวจสอบพนักงานขับรถและรถให้มีความพร้อมในการเดินทางโดยขอเน้นย้ำเรื่องการขับรถความเร็วไม่เกินที่กฎหมายกำหนดพักผ่อนให้เพียงพอและไม่ให้ขับรถเกินเวลา แปด ชั่วโมงเมื่อขับเกิน สี่ ชั่วโมงแนะนำให้พักนะครับ
อืม
และก็ค่อยขับต่ออีก สี่ ชั่วโมงแล้วก็เพื่อไม่ให้ทำงานเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็ควบคุมความเร็วด้วยระบบ จี พี เอส ที่ติดตั้งในรถโดยสารทุกคันเราไปฟังเสียงของท่านอธิบดีกันครับ
ปีนี้เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นปีที่พ้นจากโควิดมาก็มีคนที่กลับมาใช้ รถโดยสารสาธารณะเป็นจำนวนมากนะครับจะสังเกตได้จากกรุงเทพเองก็ก็มีคนเดินทางเป็นจำนวนมากนะครับวันเฉลี่ยใช้รถโดยสารสาธารณะที่เดินทางออกมาต่างจังหวัดในวันหนึ่งหกหมื่นกว่าคนนะครับไม่รวมรถที่เช่าเหมากันส่วนตัวนะครับรถประจำทางครับก็มีคนเดินทางกลับเป็นจำนวนมากแล้วก็ก็มีการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการเดินทางนะครับมีการจัดเตรียมรถให้มีเพียงพอแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบพนักงานขับรถแล้วก็ตัวรถนะครับให้มีความพร้อมที่จะใช้ในการเดินทางกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้มาตรวจเยี่ยมที่สถานี